เดี๋ยวก็ไปขายที่นู่นอีกด้วย
อืม
ไม่เป็นไร
เออแบบนี้ใบเท่าไหร่
พี่เจอใบละ50นะไอ้คีฟอยตะกร้อเอ้ย
เหรอ
เออเหมือนว่ามีขายใบละ50แล้วนะ
ใช่ปะ
ใช่
ไม่
ไม่
เอาเก็บไว้เลย
ใบละ50ก็เต็มตันเต็มที่ก็80คีฟอยใช่ไหมฟอยนั่นอ่ะ
ปล่อยตะข่าย
เออ เจอตันเต็มที่ก็ใบละ80โอ้
โอเค โอ้นี่ไง ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมืดไอ้เหี้ยมันดำมืดเลยเราไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไร เออลองไปซื้อไอ้นั่นก็ได้มั้ง
อะไรพี่
กระบอกใส่บีแมทอะไอ้ร้านเลเวลอัพน่าจะมีอยู่นะ
เดี๋ยวสองใบครับ
เอ้ยอันนี้พี่เปลี่ยนละ
ไปที่ร้านเหรอวะที่อยากไปแล้วน่ะ
มาลูกเต๋า
ต่อเลยพี่ต่อกันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
3ทำไม
หนึ่งไป
2
อะไรครับเนี่ยอะไรพี่อะไร
<laughs> โอเค เลขเกม อ่ะไลท์โดลินโดจินเดอะทัตเตอร์จั่ว ตอนแรกไม่ใส่อะสุดท้ายก็ต้องใส่แล้ว
จัว บอกแล้วโดดินโหดถึงตัวล่าง
โดดเออมันโหดจริง
จัวหนึ่ง
ถ้าเล่นกับฟิปเอลิเมนต์อะ
ตีแรงๆ8,000
เฮ้ยเข้า
ขี้ออกแบบไม่ฮิวแล้ว
เดี๋ยวไปใช้คิปเปอร์ น้ำมันมวยไปแล้ว
ถ้ามีตัวดูดคอโซ่ได้ไปเครียด
มีไม่ได้ใส่เราตัวดูดอะเอ้ยมีนี่หว่าไอตัวนั้นนี่หว่าลืม นี่ไงแบบบู
เป็นตัวที่มันใส่สิงโตอ่ะ
ไอ้ไม่ไอตัวนั้นไงไอเกณฑ์หนึ่งอะ ที่มันเอาเข้าโซจากอากาศจากดรอปจากแดมเนี่ยเข้าโซได้ไอตัวเลสนั่นอะ
อ๋อ
ลืม นี่สกิบัตเยาหยวนสกิลสกิบัตเปิด7เอาเกต3
จะหาโอเวอร์เหรอ
โอเวอร์ลอดที่ไม่มีหรอก แล้วก็เลือกเอา1ใบขึ้นมือ1ใบเข้าโซไม่เกิน โอเค
ไม่เกินนะไม่เกินไม่เกิน
ก็คือเลือก
ไม่ต้องเข้าก็ได้
ก็ไม่ต้องเข้าไง
จัดไป
เอาไม่เกิน0ใบ แหก
มาดีที่เดียวอยู่โลกแค่นั้นแหละ
เออ
ปล่อย
เอานี่ตีก่อนแค่นั้นแหละ
ไม่มี
skill ตีเมื่อตีชาร์จอีก2ไม่
สุดยอดสุดยอด เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่มีใบที่สามแน่นอนเข้ามาเลย
เฮ้ย ได้ฮิว
ไม่มีใบที่สามแน่นอนเนี่ย
ดอจั่ว
เกียร์สอง จบนะพี่ สแตนด์
กูว่าจบแล้วเฮีย
ไม่มีใบที่สามแน่นอน
คิดไป2ใบคือเฮียมาก
ไล่เป็นตัวนี้ คอเป็น ตัวนี้ก่อนเอเลน คอเป็น
อันนี้ก็บวก 5,000 เออใช่ตะกี้ก็แบบกว่า
ตัวนี้ บวก 2,000 บวกร้อยใบหนึ่ง
รอจุ
บวก
ไอ
2,000มันมีบวกร้อยใบหนึ่ง
เสร็จ
จัดไป ไป บาร์หนึ่ง เออไม่ใช่บาร์หนึ่งเออบาร์หนึ่งเข้าโซ
skill บ้านหนึ่งเข้า soul
ดูดบวกร้อยเข้าโซตีไป
19,000
19
ปอย โดจินเดอะทัตเตอร์
12
เอ้ยอันนี้ก็ดูดด้วยเหรอ
อันนี้ดูดตีดูดไง
ตีดูดช่องแวนช่องเรียซะด้วย
ใช่เพจเอเรีย
ปล่อย
กี่สอง
มูนฟอส
ผ่านเลย
สแตนจั่ว ตัวนั้นมันหายไปไหน
อ้าวโนไนคิงสวัสดี
นี่ขอบชิด
ขึ้นมาว่ะ โปรเทคที่โปรเทค
โปรเทคอะไรดีวะ
โปรเทคสองมั่ง
โอ้โห เอาโปรเทค2เหรอ
มันสแต็กได้ด้วยนะพลังอ่ะ
เออ
ก็คือ ถ้ายืน14อ่ะถ้าแคนไปยืน19อ่ะตีไม่เข้าโคตรเหี้ยเลย
เอาแม่งและไอ้เหี้ยเล่นเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนหน่อย
ครับผม
เล่นอะไรเกียนหน่อย
ถ้าไม่เจอแคนยิงอ่ะโปรเทคสองสนุก
ก็ใช่ไง ใช่ เล่น ฟิกสองด้วยกันอะไรก็อร่อย โอ้โหมันไม่มีตัวอะไรให้เล่นเลย โอ้ยไม่รู้จะเล่นอะไร
บ้านหนึ่งหาตัวลงมาแล้วก็บ้านหนึ่งอะไรครับยิ้มเข้าโซ่ไงสามใบ
นี่หาก็โซไม่มีเลย ฟิปเอลิเมนต์แม่งและเกียน
บ้านหนึ่ง ไม่มี
<laughs> ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สกิลมูนฟาสแปะ เลิกนี่เลยแล้วกัน สกิลบัสจำได้ว่ามี <laughs> ลืม
หนึ่ง
ไม่ใส่3 ใบ
อ๋ออ๋อ
อันนี้ขึ้นมือที่เหลือเข้าโซ
ขึ้นมือ
กูลืมไปได้ยังไง
ของดีของเด็ด
ลืม เนี่ยกูพลาดจริงๆ ตัดก่อนยัง เพราะเดี๋ยวต้อง search อีก
พี่ไม่เสร็จให้เสร็จก่อนละแล้วค่อยตัดทีเดียว
ไม่เพราะว่ามันอันนี้ก็ต้อง search เหมือนกันมันจะไอ้นี่ไงมันต้องสับ
อ๋อ
สกิบัตสกิลสกิบัตแปะ เปิด7 1 2 3 4 5 6 7โอ้ คิง ตัดกองเลย เอาคิงเข้าโซ ตัดกองเลย
คิง
จวย
ยิงรวย
คิงจวยจริงๆเฮ้ยได้แล้วเซตหนึ่งแน่ครบ3ใบแล้วเหลืออีก2
จัดไป ใส่กะใส่เขาขาด3ใบไปด้วยเหรอ
ฮะ เขาก็ใส่นี่ไง
อ๋อ
ได้แล้วเซตหนึ่งเหลืออีก 2
จัดไป จัดไป
โซมีกี่ใบนะนี่5 10ใบ เอ้ยเอาแค่นี้5 บาท มูลฟ้าตี
เท่าไหร่
22เอ้ย12 12 12เพียวๆส่งไม่ถึง
2ใบ
2ได้
สองลูกสองลูก ขอ2ลูก
จัดไป
เฮ้ย
บอร์ดแล้วก็บอร์ด อะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาล่างหลักของฉันอุ้ยไหลเลยไหลเลยไหลเลย
โอ้ยเค เอาว่ะ
จวน เปิด5
เอาว่ะเอาว่ะ
บอกแล้วล่างอวตารของผมนี่เข้าโซ
เออว่ะล่าอวตารจริง
เด็กมันรักผมเข้าโซแล้วโดดออกมา
ตะกี้อันนี้มีเครื่อง
มันบอกว่าเมื่อมีตัวเกรด3ถ้าชาร์จด้วยความสามารถเกรด3เข้าโซจะโดดออกไปได้
อือฮึ
แจ้หน่อยขอ5 บาทตีแวนเนี่ย
อืม ให้คิดเลย คีออแวน
ลูกเข้า
ตัวไหนลูก
แวนดี
อ๋อแวนตี พีจี
ครับผม โปรเช็คกด ตีข้าง ดูดหนึ่ง มาดูเกียร์3เข้าโซเกียร์3เข้าโซตีข้างอันนี้12ตีข้าง ทิ้งมือ2ใบ
อันนี้ตีข้างแล้วส่วนอันนั้นก็ skill เกิด
ใช่ใช่
ทิ้ง2เอาตัวอะไรจากโซใช่ไหม
ใช่ที่เป็นเกียร์3อะไร
ซูเปอร์แล้วจากโซ Excel 2 เมื่อเซตจั่ว โอเคอันนี้ทูดิสอันนี้ปล่อย
โดดวกเราเลย บอก5,000
โอเค
ลูกนึง
ไม่ได้ไม่เข้า
ใช่5,000 2ลูก5,000มิตรแค่นั้นเลย
ไม่อันนี้ขุดอย่างนี้ก็ได้
ผล ที่เกิด ฮิว
ฮิว
ฮิวไม่ได้
ไม่ได้
14
อันนี้22
ข้างนี้
โอเคอันนั้นเป็น27
แป๊บนึงขอดูตัวในโซ่ก่อน สั้นเลย
ปล่อยดอพลังแวนจั่ว <laughs> รู้เลยว่าเล่นอะไรดี
หนีละ หนีละหนีละหนีละ หนีดีกว่าหนีดีกว่า หนีดีกว่าพอละ
อ่าฮะ อันนี้จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับพี่
โอเค อย่าดันตก
โทษโทษโทษ
สแตนจัว ไลคิงเดสแองเกอร์โปรเทคทู วางซ้อนกันได้ใช่ไหม
ใช่สแต็กได้
ลืม ไม่ค่อยได้ใช้หรอก2เนี่ย
รอบนี้ดูสหมามันจะมีตัวหนึ่งที่เมื่อเราลงมาปุ๊บมันจะบอก5,000จะบูทตี
ลง
มาแล้วน้องก็จะมา
ใช่กว่าจะมา
แล้วยังไง
แล้วก็มีนี่ด้วย
จัดไป
Emblem Master skill Emblem จิ้ม Killer Tail แล้วก็เอา Killer Tail อีก3ใบเข้าสู่เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ skill Dead Anchor คือ soul charge 1
มันลงมา
ใช้เมื่อลงมาอันนี้ก็ใช้ได้ดอ
โอเคโอเค อ่ะหาเลยพี่
มาเดี๋ยว skill ก่อน
ไอ้เบมไหมอ่ะ
ใช่ skill ตัวนี้22 32 34ไอแวนตี34
แล้วก็ชาร์จเพิ่มอีกมั่งกว่า
ใช่แล้วก็ skill Killer Tail ชาร์จ อยู่ติดกันซะอีก ชาร์จอีก2โอเคตัดกองเลย
ทางกองเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอเค2เซตเซตย่อสุดต่อสี่หมอ2ห่อใส่ไข่
ต่อไป
จะตกไหมเนี่ยอีกตรงนี้ เลส เอานี้เข้าโซ มีตัวมันเอง3ใบหรือมาก ตัวมันเอง3ใบหงายแดมสแตนตัวมันเอง
กี่ใบละมีครบ3เซตยัง มีครบ3เซตยัง
ยัง
สอง มี2เซต เธอน่าจะได้3เซตละ
แล้วก็เกือบหลังแหวนไอ้หลังนี่แหละ ฟอร์มไดเรกเกอร์เอาการ์ด1ใบจากดัมเมโซเข้าโซ
เล่นขึ้นวะไม่มีบูฟ้าจะครบแล้วเนี่ยอีกใบนึง ครบแล้วปะยัง
อย่าง แล้วก็เอาเกรด2หรือสูงกว่าจากในโซ
ขึ้นมือเหรอ
ใช่เกรด2หรือสูงกว่า เอาแหวนบูขึ้นมือ ลง ลงคีย์ด้วยเลย อันนี้บวก 5,000 ถ้าโซเกิน5กระหน่ำแวนเลย
เท่าไหร่
19
2ลูกเลย
ของหมื่น อันนี้ 34,000 บวก 6,000 เป็น 40,000 เป๊ะ
เข้ามา
ปล่อยใช่ไหม แวร์บูทิเจอร์ โดริน
ฟอนต์ธนาบงหมื่น
สกิล คาตบาร์ อันนี้เข้าโซ
มันไม่ใช่เอาจากบนสนามเอาบนมือได้ด้วยเหรอ
ตัวไหน
ของไอโนไลคิงอ่ะ
โนไลคิง
เอาจากบนมือได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เอาบนมือ1ใบด้วย
อ๋อ
นำเดกาแล้วก็การ์ดบนมือ1ใบ
โอเค
เข้าโซ
โดนมาคลิปเอลิเมนต์อะชาร์จไปอยู่ไหมครับเราตกดอกไปแล้วอ๋อตกดอกไปแล้วเว้ย
ไม่ได้ชาร์จ มือมีกี่ใบอะ
1 2 3 4 5 6ใบ
ฮะ
6ใบ
6ใบ เล่นนี่ดีกว่า มือยังหนา อีกรอบหนึ่งเดสแองเกอร์
ตัวในโซใช่ปะ
โปรเทค ไอ้โปรเทค
โอเค โปรเทคสองโอ้โหตีข้างตีแรงเกินวะ
โปรเทค เฮียว่าตีแรงเฮียเอ็มเบลม
ไอ้เหี้ย บอกไป15,000แล้วนะตีเท่าไหร่24,000แล้วนะไอ้เฮ้ย
อันนี้ก็บวก 24,000 ตัวมัน
29,000แล้วเฮ้ยไม่รวมบูทด้วยไม่รวมเทคไม่รวมเทค
29,000 เฮียสกิล เมื่อลงโซชาร์จบวก 2,000
จัดไป เท่าไหร่
22 32 42 52,000 2 ขี
อุ้ย
รู้มีพีจีตรงมา52,000 2 ขี
ให้ก็ได้ให้ก็ได้
ฮิวพลังข้าง
ฮิว เขาอยากคิดแค่นั้นเลย
แต่ไม่ใช่คีปเปอร์
กันเฉินเกียว
เอ้ย อันนั้นมันเล่นเน้นเบอร์เกอร์ลอยหมันไส้อ่ะ
เท่าไหร่
โอ้ยเยอะ
39,000วะ
นี่นะ29เอ้ย19 24 24ตัวมันเอง29 39
ไว้เลยให้เลยให้เลย ถ้าผมจั่วได้อันนั้นขึ้นมาจบเลยไม่ใช่อะไรนะ เอ็น ไม่มีเล่นไม่ได้ด้วยอ่ะขอนี่ รับสอง
เฮ้ย defense อย่างแรงอ่ะบอกเลย shield อย่างแรงอ่ะ
โอ้สองหรือสูงกว่าสวย โดดได้หนึ่งใบ แน่นอนต้องโดดเฮียอยู่แล้วป้า โอเค
รู้อะ
12 12เพียวๆเลยแวนการ์ด เอาป้าปลาไม่ใช่ชิว35,000นั่นนะ ใช่ปะเออ35,000เฮียเอ้ยชิวเยอะจังวะ
เฮ้ย40,000นี่เพราะว่าตัวมันก็บวกชิวด้วยบวก 5,000กับชิว
โอ้ เฮียเอ้ยชิวสูงไอ้สัส
โคตรน่าเกลียดอะ ส่งได้
เอ้ยเอาวะเขาว่าต่อ
เอามาดิ
คีออแวน
เอาดิ
โอ้ยอะไรก็เรียกเลย โอ้ยตีไม่เข้าตีแวนเลย17
เข้า ขี้ เนี่ยขี้ลงนี่ละ
บาสด ดูดหนึ่ง โดด ดูด โดด ผ่านเลย
โอ้โหโอเค
ตายตายกูตาย
สแตนจัว เฮ้ยเราต้องเล่นอะไรแบบนี้มา
ไม่อะไรวะ
ไง
อ๋อเฮียจะลุกแล้วจะลุกแล้ว
โดน แล้วมันจะมาแล้ว
ให้เก็บฟิปเลเมนเข้าโซนแล้วมั้ง
ใช่แล้วก็เก็บนี่ไงอะไรไม่เข้าโซ่ อันนี้บวก5,000มีตรงมันหงาย อ่ะลงเลยมูนฟ้าอีกรอบหนึ่ง บริษัทแค่นี้ก็แรงแล้วเนี่ย
อือฮึ
วันนี้ถ้ามีน้ำมันมวยอยู่ในโซนะมัน
มา
อันนี้บวก5,000ถ้ามีเกียร์3 ถ้ามีเกียร์3เป็นโซ12
ครับผม
13 25
เอาไป15,000ก่อนเบาๆ ขี้ตายไม่กาดด้วย
ตีไม่บูท
ขี้ตายไม่กาดด้วย
เอาได้ เฟอร์เช็ค เอาขอจัดให้ดีคิดว่าพลังโดดิน
เคเราไม่รักกันแล้วเหรอ
อะไรวะ
กูเครอนี้2ใบ
โอ้ยไม่ได้โชว์เลยท่านั้น
ว่าถ้าไม่ได้เคลียร์อาจจะกาด PG แวนแล้วก็ไปกาดครั้งนี้ได้
นี่ถ้ามีน้ำมันมวยอยู่ในโซนะโดลินนี่บวกอีก15,000
อะไรนี้ป่ะ
26,000เดี๋ยวนะอันเนี้ย อ้าวมีมันไง
เดี๋ยวดิลูก
โอ้อย่างแรงอ่ะบอกเลยมีโบเทค2เนี่ย
แรงชิบหายเลย แต่โคตรแรงเลยบอกแล้ว